พอพูดถึงเรื่องการบำรุงไต หรือดูแลไต หลายคนโดยเฉพาะคุณผู้ชาย สิ่งแรกที่แวบเข้ามาในหัว ก็คงจะเป็นการไปหาหอยนางรม หรือสมุนไพรบำรุงกำลังต่างๆ มาทาน ใช่ไหมครับ เพราะความเชื่อเหล่านี้ถูกบอกต่อกันมานาน จนฝังรากลึกในความคิดของพวกเรา แต่สิ่งที่คุณอาจจะคาดไม่ถึง ก็คือ ในรายชื่ออาหารที่ได้รับการยอมรับจากสุดยอดผู้เชี่ยวชาญโรคไตและนักโภชนาการ ว่าเป็นสุดยอดนักทำความสะอาดไตจากธรรมชาติ นั้น อาหารทิพย์บำรุงไตที่เล่าลือกัน กลับไม่ติดอันดับเลยแม้แต่น้อย ซูเปอร์ฮีโร่ตัวจริงที่สามารถช่วยเราทำความสะอาดไต ขับสารพิษ และป้องกันนิ่วได้ในระดับวิทยาศาสตร์ กลับกลายเป็น ผลไม้ สาม ชนิดที่เราหาซื้อได้ง่าย ๆ ในชีวิตประจำวัน แล้วผลไม้ สาม ชนิดนั้นคืออะไร ที่มีพลังในการปกป้องไตได้อย่างน่าทึ่งขนาดนี้ และพวกมันใช้วิชาลับเฉพาะตัวอย่างไร ในการปกป้อง ไตไวหว่าที่เงียบที่สุด แต่ก็ทำงานหนักที่สุดในร่างกายของเรา วันนี้เราจะมาเปิดเผยความลับสุขภาพไต ให้คุณได้อย่างหมดเปลือก ไม่เพียงแต่จะแนะนำสุดยอดผลไม้ สาม ชนิด ที่เปรียบเสมือนเครื่องฟอกไตจากธรรมชาติ แต่ยังจะสอนวิธีการทานที่ง่าย และได้ผลที่สุด เพื่อช่วยให้ไตของคุณขับสารพิษเก่า เก็บที่สะสมมานานหลายปี ฟื้นฟูการทำงานของไตให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และห่างไกลจากคำว่า ฟอกไต ภัยคุกคามที่น่ากลัวและหนักหน่วงอย่างสิ้นเชิง ก่อนจะเข้าเรื่อง หากคุณห่วงใยสุขภาพของตัวเอง และครอบครัวอย่างแท้จริง กรุณากดปุ่ม ติดตาม ด้านล่าง และเปิดการแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดความรู้สุขภาพดีๆ ในอนาคต ที่นี่เราจะเปิดเผยความจริงด้านสุขภาพ ที่สื่อกระแสหลักไม่ค่อยบอกคุณตรงๆ ถ้าชอบเนื้อหาของเรา ช่วยพิมพ์ หนึ่ง ในช่องความคิดเห็น เพื่อเป็นกำลังใจที่อบอุ่นที่สุดให้เราสร้างสรรค์ผลงานต่อไป หากคุณหรือคนในครอบครัวกำลังเผชิญปัญหานี้อยู่ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ได้ ผมจะพยายามตอบคำถามของคุณอย่างสุดความสามารถ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มต้นการเดินทางสำรวจสุขภาพกันเลย ก่อนอื่น เราต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ไตมีความสำคัญต่อชีวิตเรามากแค่ไหน คุณลองจินตนาการว่ามันคือ โรงงานกรองของเสียสุด อัจฉริยะและซับซ้อนที่สุดในร่างกาย ที่เกี่ยมลวนหน้าที่เป็นศูนย์ควบคุมระบบประปา และไฟฟ้าส่วนกลาง โรงงานแห่งนี้ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ต้องกรองและทำความสะอาดเลือดทั้งหมดในร่างกายของเรา ซึ่งมีปริมาณสูงถึงเกือบ สองร้อย ลิตรต่อวัน เทียบเท่ากับน้ำดื่มถังใหญ่ถึง สี่ ถังเลยทีเดียว มันทำหน้าที่อย่างละเอียดลอ ในการแยกของเสียจากการเผาผลาญสารพิษที่เราทานเข้าไป และน้ำส่วนเกินออกจากเลือด แล้วเปลี่ยนให้เป็นปัสสาวะเพื่อขับออกจากร่างกาย จากนั้นจึงส่งเลือดที่บริสุทธิ์ที่สุดกลับคืนสู่ทุกเซลล์และทุกส่วนของร่างกาย เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิต ในขณะเดียวกัน ในฐานะศูนย์ควบคุม ไตยังรับผิดชอบในการควบคุมความดันโลหิตของเรา ให้คงที่อยู่เสมอ ต้องรักษาสมดุลของแร่ธาตุต่างๆ เช่น โพแทสเซียม โซเดียม แคลเซียม เพื่อป้องกันไม่ให้ระบบร่างกายรวน และยังต้องหลั่งฮอร์โมนสำคัญ เพื่อไปกระตุ้นไขกระดูกให้สร้างเม็ดเลือดแดงใหม่ ป้องกันภาวะโลหิตจาง เรียกได้ว่า สุขภาพของไต เป็นตัวกำหนดคุณภาพและความยาวนานของชีวิตเราโดยตรง การมีไตที่แข็งแรง หมายถึงการมีพลังงานเต็มเปี่ยม ความดันคงที่ และสภาพแวดล้อมภายในร่างกายที่สะอาด แต่สิ่งที่น่ากลัวและรับมือยากที่สุดก็คือ ไตเป็นอวัยวะที่ อดทน เกินไป มันเป็นอวัยวะที่เงียบขรึมและทำงานหนักโดยไม่เคยบ่น มูลนิธิไตแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา เคยเผยแพร่รายงานที่น่าตกใจว่า ผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังสูงถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ทำในช่วงแรกที่ไตของพวกเขาเริ่มเสียหายอย่างถาวรแล้ว ร่างกายกลับไม่ส่งสัญญาณเตือนที่ชัดเจนใด ๆ ออกมาเลย พวกเขายังคงกิน นอน ทำงาน ออกกำลังกายได้ตามปกติ โดยไม่รู้เลยว่าโรงงานกรองของเสียในร่างกายกำลังมีสายพานการผลิตเส้นแล้วเส้นเล่า เริ่มขึ้นสนิม หยุดทำงาน และกำลังจะพังทลายลงอย่างย่อยยับ กว่าที่อาการอ่อนเพลีย หนังตาบวม ปวดเอว ปัสสาวะบ่อย ตอนกลางคืน หรือแม้กระทั่งคลื่นไส้อาเจียนจะปรากฏขึ้น ก็มักจะหมายความว่าการทำงานของไตได้สูญเสียไปแล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ทำเข้าสู่ระยะกลางถึงระยะท้ายแล้วนง จุดนั้นผู้ป่วยกว่าครึ่ง สุดท้ายก็ต้องเดินบนเส้นทาง ของการไปโรงพยาบาลสัปดาห์ละ สาม ครั้ง เพื่อทำการฟอกเลือด หรือที่เรียกกันว่า ฟอกไต หรือรอคอยการปลูกถ่ายไต ซึ่งเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสิ้นหวัง คุณอาจจะถามว่า แล้วไตดีๆของเรา จะเสียไปโดยไม่มีสาเหตุได้อย่างไร จริงๆ แล้ว เพชรช้ำที่ทำลายไตของเรา ก็แฝงตัวอยู่ในมื้ออาหาร และพฤติกรรมการใช้ชีวิต ที่เราคุ้นเคยกันดีนี่เอง ลองถามใจตัวเองดูนะครับ คุณรู้สึกว่ากับข้าวหรือแกงจืด ต้องปรุงรสเค็มๆ เติมน้ำปลาเยอะๆ ถึงจะอร่อยใช่ไหม คุณชอบดื่มเครื่องดื่มหวานจี๊บ อย่างชาเย็น ชานมไข่มุก หรือน้ำอัดลม จนดื่มแทนน้ำเปล่าหรือเปล่า คุณมักจะไปซื้อยาแก้ปวดจากร้านขายยามากินเอง เวลาปวดหัว ปวดฟัน หรือปวดข้อ แล้วกินติดต่อกันหลายๆ วันใช่ไหม หรือคุณอาจจะยุ่งกับงานจนลืมดื่มน้ำ ทั้งเช้าไม่ได้ดื่มน้ำเลยสักแก้วใช่หรือไม่ พฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ที่เรามองข้ามเหล่านี้ เปรียบเสมือนมีดเล่มเล็กๆ ที่มองไม่เห็นกำลังทิ่มแทงไตที่บอบบาง และเงียบขรึมของเรา ซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันแล้ววันเล่า ปีแล้วปีเล่า อาหารรสเค็มจัด จะเพิ่มภาระการกรองของไตอย่างมหาศาล และทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นโดยตรง ซึ่งความดันโลหิตสูงคือทับก่อนดับหนึ่งของไต อาหารที่มีน้ำตาลสูง โดยเฉพาะน้ำตาลฟรุกโตสในเครื่องดื่ม จะทำลายหลอดเลือดฝอยขนาดเล็กในไตอย่างรุนแรง ทำให้หลอดเลือดแข็งตัวและตายไป ส่วนยาแก้ปวดอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ที่หาซื้อได้ทั่วไป ก็ถูกแพทย์โรคไตเตือนอย่างชัดเจนว่าเป็นยาพิษต่อไต การใช้ยาเกินขนาดหรือเป็นเวลานาน จะทำให้การทำงานของไตเสื่อมลงอย่างถาวร พอฟังถึงตรงนี้ คุณรู้สึกกลัว และหมดหนทางบ้างไหมครับ เราทำได้แค่ยืนมองไตของเรา ค่อยๆเสื่อมสภาพลงจากการใช้ชีวิตประจำวันเหรอ ไม่ครับ คำตอบคือไม่ใช่อย่างแน่นอน ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติก็คือ ในขณะที่สร้างยาพิษขึ้นมา ก็มักจะเตรียมยาถอนพิษไว้ให้เราด้วยเช่นกัน งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ สมัยใหม่ได้ค้นพบว่า ผลไม้ที่ดูธรรมดาๆหลายชนิด มีสารประกอบจากธรรมชาติที่พิเศษและทรงพลัง ซึ่งเป็นคู่ปรับโดยตรงของเหล่าทับกรทำร้ายไตเหล่านี้ ต่อไปนี้เราจะมาเปิดตัว สุดยอดผลไม้ สาม ชนิดผู้พิทักษ์ไตของเรากันครับ แต่ก่อนจะเริ่ม ผมต้องขอแจ้งคำเตือนที่สำคัญอย่างยิ่งก่อน โปรดทราบว่าเนื้อหาและวิธีการทั้งหมดที่เราจะแบ่งปันในวันนี้ มีจุดประสงค์หลักเพื่อป้องกันสำหรับคนที่มีสุขภาพดี และช่วยปรับปรุงปัญหาสุขภาพไตในระยะเริ่มต้น หากคุณได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์อย่างชัดเจนแล้วว่า เป็นโรคไตในระดับปานกลางถึงรุนแรง เช่น ภาวะไตเสื่อม ไตวาย หรือกำลังอยู่ในการรักษาที่เข้มงวด เช่น การฟอกเลือด แผนการรับประทานอาหารของคุณจะต้อง และต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์และนักโภชนาการเท่านั้น ในกรณีดังกล่าว การบริโภคแร่ธาตุบางอย่างในผลไม้ เช่นโพแทสเซียมและฟอสฟอรัส จำเป็นต้องถูกจำกัดอย่างเคร่งครัด ดังนั้น ก่อนจะปรับเปลี่ยนการรับประทานอาหารใดๆ กรุณาปรึกษาแพทย์ของคุณก่อนเสมอ ข้อนี้สำคัญมาก ขอให้ทุกคนจำไว้ให้ขึ้นใจนะครับ เอาล่ะครับ ผลไม้ผู้พิทักษ์ไตชนิดแรกที่เราจะแนะนำก็คือ ผลไม้ลูกเล็กๆ สีแดงสด รสเปรี้ยวหวานหวาน แครนเบอร์รี่ คุณอาจจะเคยเห็นมันในรูปแบบน้ำผลไม้ ผลไม้อบแห้ง หรือบนขนมเค้ก แต่คุณคาดไม่ถึงแน่นอนว่า พลังในการปกป้องระบบทางเดินปัสสาวะทั้งหมดของเรา ซึ่งรวมถึงกระเพาะปัสสาวะและไตนั้น มันน่าทึ่งขนาดไหน เรียกได้ว่ามันคือ แนวป้องกันด่านแรก และด่านที่สำคัญที่สุดจากธรรมชาติ ในการต่อสู้กับการติดเชื้อ และการอักเสบของไตทำไมถึงพูดอย่างนั้น เพราะในทางการแพทย์ ความเสียหายของไตเรื้อรังจำนวนมาก มีจุดเริ่มต้นมาจากการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะที่ดู เหมือนเป็นเรื่องธรรมดา แบคทีเรีย โดยเฉพาะเชื้ออีโคไลที่พบได้ทั่วไปในลำไส้ของเรา บางครั้งอาจเดินทางผิดทาง ย้อนขึ้นไปตามท่อปัสสาวะทำให้กระเพาะปัสสาวะอักเสบ หากไม่สามารถควบคุมได้ในตอนนี้ พวกมันก็จะเดินทางสูงขึ้นไปอีก ตามท่อไตจนไปถึงไต และทำให้เกิดกรวยไตอักเสบเฉียบพลัน การอักเสบของกรวยไตอย่างรุนแรงเพียงครั้งเดียว ก็อาจสร้างแผลเป็น และความเสียหายถาวรให้กับเนื้อเยื่อไตได้ การติดเชื้อซ้ำๆยิ่งเป็นปัญหาที่ตามมาไม่รู้จบ และแครนเบอร์รี่ก็คือคู่ปรับโดยธรรมชาติของแบคทีเรียก่อโรคเหล่านี้ อาวุธลับของมันคือสารมหัศจรรย์ชนิดพิเศษ ที่เรียกว่าโปรแอนโทไซยานิดิน ชนิด เอ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด วารสารระบบทางเดินปัสสาวะระดับโลก ได้ตีพิมพ์งานวิจัยสรุปครั้งสำคัญ ที่ยืนยันว่าโปรแอนโทไซยานิดิน ชนิด เอ ของแครนเบอร์รี่ทำงานผ่านกลไก โจมตีสามประสาน อันชาญฉลาด การโจมตีที่หนึ่งป้องกันการยึดเกาะ มันทำให้ผนังเซลล์ทางเดินปัสสาวะของเรา ลื่นเหมือนถูกเคลือบด้วยเทฟลอนทำให้แบคทีเรียที่พยายามจะเกาะเพื่อสร้างอาณาจักร ไม่สามารถยึดเกาะได้ และต้องลื่นไถหลอกออกไปกับปัสสาวะอย่างว่าง่าย การโจมตีที่สองปลดอาวุธ งานวิจัยพบว่าสารนี้สามารถทำลายฟิมเบรีย ซึ่งเปรียบเสมือนแขนขาของแบคทีเรียที่ใช้ยึดเกาะเซลล์ของเรา เมื่อแขนขาของพวกมันถูกทำลาย มันก็กลายเป็นลูกกลมๆที่ไม่สามารถก่อเกี่ยวอะไรได้ และไม่สามารถก่อเรื่องได้อีกต่อไป การโจมตีที่สามทำลายสภาพแวดล้อม แครนเบอร์รี่สามารถทำให้ปัสสาวะของเรามีความเป็นกรดอ่อนๆ ซึ่งสภาพแวดล้อมที่เป็นกรดนี้ เป็นสิ่งที่แบคทีเรียก่อโรคส่วนใหญ่ไม่ชอบ มันช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตและการขยายพันธุ์ของพวกมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ การป้องกันแบบธรรมชาติต่อเนื่อง โดยไม่ใช้ยาปฏิชีวนะนี้ ในบางกรณีมีประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อซ้ำ เทียบเท่ากับการใช้ยาปฏิชีวนะ เพื่อป้องกัน และไม่มีความเสี่ยงต่อการดื้อยาเลย นอกจากป้องกันการติดเชื้อแล้ว แครนเบอร์รี่ยังเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งของนิ่วในไต โดยเฉพาะนิ่วชนิดแคลเซียมออกซาเลตที่พบได้บ่อยที่สุด มันทำงานโดยการทำให้ปัสสาวะเป็นกรด เพื่อป้องกันไม่ให้สารแคลเซียมและออกซาเลตมีความเข้มข้นสูงเกินไปจนจับตัวกันเป็นผลึก มีงานวิจัยชี้ว่าสำหรับผู้ที่เคยมีประวัติเป็นนิ่ว การดื่มน้ำแครนเบอร์รี่บริสุทธิ์อย่างต่อเนื่อง สามารถลดอัตราการเกิดนิ่วซ้ำได้อย่างน่าทึ่งถึง ห้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะทานนักทำความสะอาดระบบทางเดินปัสสาวะนี้อย่างไรให้ถูกต้อง วิธีที่แนะนำที่สุดคือ การดื่มน้ำแครนเบอร์รี่บริสุทธิ์ 百分之一百ที่ไม่เติมน้ำตาลหรือสารปรุงแต่งใดๆ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเปรี้ยวมากและดื่มยาก สามารถผสมน้ำเล็กน้อยเพื่อเจือจาง ดื่มวันละหนึ่งแก้วเล็กประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ก็สามารถช่วยป้องกันได้ดี หรือจะเลือกทานแครนเบอร์รี่อบแห้งแบบไม่เติมน้ำตาล ทานวันละ หนึ่ง กำมือเล็กๆ ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะ โดยใส่ในสลัด โจ๊กข้าวโอ๊ต หรือโยเกิร์ตธรรมชาติก็ได้ ขอย้ำอีกครั้งว่า อย่าไปซื้อน้ำแครนเบอร์รี่ปรุงแต่ง หรือแยมที่เติมน้ำตาลเยอะๆ เพราะน้ำตาลที่มากเกินไปกลับจะไปเพิ่มภาระให้ไต ซึ่งจะกลายเป็นการได้ไม่คุ้มเสีย ต่อไปเราขอเชิญผู้พิทักษ์ไตคนที่สอง เขาเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนในหน้าร้อน ช่วยดับกระหายคลายร้อน เขาคือแตงโมนั่นเอง หลายคนคิดว่าประโยชน์ของแตงโมมีแค่มีน้ำเยอะ ช่วยดับกระหาย ความคิดนี้ต้องอัปเดตใหม่โดยด่วนครับ แตงโมคือ ปั๊มขับสารพิษ และตัวขยายหลอดเลือด จากธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในร่างกายเรา อันดับแรก แตงโมมีน้ำเป็นส่วนประกอบกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้มันเป็นยาขับปัสสาวะจากธรรมชาติชั้นเยี่ยม การทานแตงโมช่วยให้ร่างกายผลิตปัสสาวะได้มากขึ้น เปรียบเสมือนการล้างใหญ่ให้กับไตและระบบทางเดินปัสสาวะอย่างอ่อนโยน มันสามารถชะล้างของเสียจากการเผาผลาญ สารพิษ หรือแม้กระทั่งผลึกนิ่วเล็กๆที่เพิ่งก่อตัว ออกไปได้อย่างทันท่วงที ช่วยลดภาระการทำงานของไตได้อย่างมาก แต่นั่นยังไม่ใช่วิชาที่ร้ายกาจที่สุดของแตงโม ไพ่ตายที่แท้จริงของมัน คือกรดอะมิโนชนิดพิเศษที่เรียกว่าซิตรูลีน แค่ฟังชื่อก็รู้แล้วว่ามีมากในแตงโม ร่างกายของเราจะเปลี่ยนซิตรูลีนที่ทานเข้าไป ให้กลายเป็นสารสำคัญอีกชนิดหนึ่งคือ อาร์จินีน และอาร์จินีนนี่แหละครับ ที่เป็นวัตถุดิบสำคัญในการสังเคราะห์ไนตริกออกไซด์ ไนตริกออกไซด์คืออะไร มันคือยาขยายหลอดเลือดตามธรรมชาติ มันช่วยให้เซลล์ผนังหลอดเลือดของเรา ผ่อนคลายและขยายตัว เพิ่มความยืดหยุ่น และขยายช่องทางการไหลเวียนของเลือด ซึ่งมีความหมายอย่างยิ่งสำหรับไต ที่เต็มไปด้วยหลอดเลือดฝอยนับล้านเส้น เพราะการทำงานกรองของเสียของไต ต้องอาศัยการไหลเวียนของเลือดที่เพียงพอ ถ้าหลอดเลือดโล่ง เลือดไหลเวียนดี ไตก็จะได้รับออกซิเจนและสารอาหารเพียงพอ ประสิทธิภาพการทำงานก็สูง ในทางกลับกัน ถ้าหลอดเลือดแข็งและตีบตัน จากความดันโลหิตสูง ไตก็จะอยู่ในภาวะขาดเลือด และออกซิเจนเป็นเวลานาน การทำงานก็จะค่อยๆเสื่อมลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ข้อมูลจากวารสารการแพทย์ด้านหัวใจ และการเผาผลาญ ชี้ว่าการเสริมซิตรูลีน สามารถเพิ่มความสามารถในการขยายตัวของหลอดเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เปรียบเสมือนการเปลี่ยนท่อน้ำเก่าๆ ที่เริ่มขึ้นสนิมในบ้านคุณ ให้เป็นท่อใหม่ที่ยืดหยุ่น และมีขนาดใหญ่ขึ้น น้ำก็ย่อมไหลได้สะดวกขึ้นเป็นธรรมดา แน่นอนว่าต้องมีเพื่อนๆกังวลว่า ได้ยินมาว่าคนเป็นโรคไตห้ามกินแตงโม เพราะมีโพแทสเซียมสูง จริงไหม นี่เป็นความเข้าใจผิดที่พบบ่อย และต้องชี้แจงครับ จริงอยู่ที่สำหรับผู้ป่วยไตวายระยะกลางถึงท้าย ที่มีภาวะโพแทสเซียมในเลือดสูงจำเป็นต้องจำกัดอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงทุกชนิดอย่างเคร่งครัด แต่สำหรับคนส่วนใหญ่ที่ไตยังทำงานปกติ หรือมีความเสียหายเพียงเล็กน้อย และระดับโพแทสเซียมในเลือดยังคงที่ การทานแตงโมในปริมาณที่เหมาะสมนั้นค่อนข้างปลอดภัย เรามาดูข้อมูลกันครับ แตงโม หนึ่งร้อย กรัม มีโพแทสเซียมประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง มิลลิกรัม ในขณะที่กล้วยหอมที่เราทานกันบ่อยๆ ในน้ำหนักเท่ากันมีโพแทสเซียมสูงถึง สองร้อยห้าสิบหก มิลลิกรัม มากกว่าแตงโมถึง สอง เท่า ดังนั้น ตราบใดที่คุณไม่ได้รับคำสั่งจากแพทย์ ให้จำกัดโพแทสเซียมอย่างเข้มงวด การทานแตงโมในปริมาณที่พอเหมาะนั้นมีประโยชน์อย่างแน่นอน เอาล่ะครับ สองขุนพลพิทักษ์ไซคนแรก แครนเบอร์รี่รับหน้าที่ป้องกันการติดเชื้อ แตงโมรับหน้าที่ขับสารพิษ และขยายหลอดเลือด ตอนนี้เราจะขอเชิญคนที่สามและเป็นคนที่สำคัญที่สุด เขารับบทเป็นสุดยอดนักสลายนิ่ว เขาคือมะนาว นั่นเอง ความสามารถในการปกป้องไตของมะนาวนั้น ทรงพลังเกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ อาวุธหลักของมันเรียกว่าซิเตต นิ่วในไต โดยเฉพาะนิ่วแคลเซียมออกซาเลตที่พบได้บ่อยที่สุด ก่อตัวขึ้นได้อย่างไร พูดง่ายๆก็คือ เมื่อแคลเซียมไอออน และออกซาเลตไอออนในปัสสาวะมีมากเกินไป เข้มข้นเกินไป เมื่อมันเจอกัน ก็มีโอกาสที่จะจับมือกัน กลายเป็นผลึกแคลเซียมออกซาเลตที่ไม่ละลายน้ำ เมื่อสะสมนานวันเข้าก็จะกลายเป็นก้อนนิ่ว และซิเตตนี่แหละครับ คือตัวที่เข้ามาทำลายคู่รักคู่นี้โดยเฉพาะ เมื่อซิเตตเข้าสู่ร่างกาย มันจะกลายเป็นมือที่สาม มันจะเข้าไปแย่งจับกับแคลเซียมไอออนในปัสสาวะก่อน เมื่อแคลเซียมถูกซิเตตจับไว้ ก็ไม่มีโอกาสไปจับกับออกซาเลตอีกต่อไป นี่คือการยับยั้งการก่อตัวของนิ่วแคลเซียม ออกซาเลตตั้งแต่ต้นเหตุ ข้อมูลงานวิจัยแสดงให้เห็นว่า การดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำทุกวัน สามารถลดความเข้มข้นสูงเกินของแคลเซียมออกซาเลตในปัสสาวะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพถึง แปดสิบสี่ ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ ซิเตตไม่เพียงแต่ป้องกันนิ่วใหม่ แต่สำหรับนิ่วก้อนเล็กๆที่เกิดขึ้นแล้ว มันยังมีส่วนช่วยในการละลาย โดยมันจะไปเกาะบนพื้นผิวของก้อนนิ่ว ป้องกันไม่ให้มันใหญ่ขึ้น และทำให้พื้นผิวของนิ่วเรียบขึ้น เพื่อให้ง่ายต่อการขับออกมาพร้อมกับปัสสาวะ แล้วจะทานมะนาวอย่างไรให้ได้ผลดีที่สุด วิธีที่ง่ายและได้ผลที่สุด ก็คือการดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆทุกวัน หั่นมะนาวสด หนึ่ง สอง แว่น ใส่ในเหยือกน้ำขนาดใหญ่ประมาณ หนึ่ง ห้าร้อย มิลลิลิตร แล้วค่อยๆดื่มตลอดทั้งวัน จำไว้ว่าน้ำไม่ควรร้อนเกินไป เพราะจะทำลายวิตามินซีอันล้ำค่าในมะนาว และที่สำคัญห้ามเติมน้ำตาล รสชาติดั้งเดิมให้ผลดีที่สุด คุณยังสามารถบีบน้ำมะนาวสด ในการปรุงอาหารหรือทำน้ำสลัด เพื่อใช้แทนเกลือหรือน้ำส้มสายชูบางส่วนได้ ทั้งเพิ่มรสชาติและดีต่อสุขภาพ ตอนนี้คุณได้รู้แล้วว่า แครนเบอร์รี่ แตงโม และมะนาว ผลไม้ทั้งสามชนิดนี้ต่างช่วยปกป้องไตของเรา ในมิติที่แตกต่างกัน ทั้งการป้องกันแบคทีเรีย การขับสารพิษ และการสลายนิ่ว สร้างเป็นแนวป้องกันสุขภาพที่แข็งแกร่งให้กับไตของเรา เพื่อนๆครับ จากการทำความรู้จักกับภัยเงียบ จนถึงการค้นพบผลไม้ที่น่าทึ่งทั้ง สาม ชนิด การเดินทางของเราในวันนี้ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว แต่โปรดจำไว้ว่า การปกป้องไตเป็นโครงการระยะยาวตลอดชีวิต การทานผลไม้เพียงไม่กี่ชนิดนั้น ไม่เพียงพอ พวกมันเป็นผู้ช่วยที่แข็งแกร่ง แต่ตัวตัดสินชัยชนะที่แท้จริง คือวิถีชีวิตเพื่อสุขภาพที่ดีในแต่ละวันของเรา ต่อไปนี้ผมจะสรุปเกราะทองคำป้องกันไต ฉบับสมบูรณ์ ให้คุณอย่างรวดเร็วที่สุด ขอให้จดจำไว้ให้ดีนะครับ หนึ่ง ดื่มน้ำอย่างถูกวิธี ลดภาระให้ไต ปริมาณ ดื่มน้ำเปล่า หนึ่ง ห้า สอง ลิตรต่อวัน ประมาณ แปด สิบ แก้ว วิธี ดื่มทีละน้อยแต่บ่อยๆ เช่น ชั่วโมงละแก้ว หลีกเลี่ยงการดื่มรวดเดียวตอนกระหายน้ำ งด เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลทุกชนิด เช่น น้ำอัดลม ชาเย็น น้ำผลไม้กล่อง เพราะการเผาผลาญน้ำตาลจะเพิ่มภาระให้ไต และเพิ่มกรดยูริก สอง ควบคุมเกลือและน้ำตาล ตัดตอนห้าตะกนเงียบของไต ควบคุมเกลือ ผู้ใหญ่ควรบริโภคเกลือไม่เกิน ห้า กรัมต่อวัน ประมาณ หนึ่ง ช้อนชา ระวังเกลือแฝงในของหมักดอง น้ำปลา ไส้กรอก และขนมขบเคี้ยว ควบคุมน้ำตาล หลีกเลี่ยงน้ำตาลปรุงแต่ง เช่น ในชากาแฟขนมเค้ก และระวังน้ำตาลแฝงในขนมปังและน้ำสลัด ใช้ผลไม้สดแทนของหวาน สาม เลือกโปรตีนคุณภาพดี เลือกทาน ปลาทะเลน้ำลึก แซลมอน ปลาคอด อกไก่ ไข่ขาว เต้าหู้ นมไขมันต่ำ ซึ่งมีกรดอะมิโนที่ร่างกายต้องการ และสร้างของเสียน้อย สี่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ความถี่ หนึ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ ด้วยความหนักปานกลาง เช่น เดินเร็ว ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน อาจแบ่งเป็นวันละ สามสิบ นาที ห้า วันต่อสัปดาห์ ประโยชน์ ช่วยควบคุมความดันโลหิตและระดับน้ำตาล ซึ่งช่วยลดแรงกดดันต่อไตทางอ้อม ห้า ใช้ยาอย่างระมัดระวัง ห้ามซื้อยาแก้ปวดกลุ่ม มาทานเอง สมุนไพรที่มีกรดอริสโตโลคิก เช่น ไคร้เครือ หรือยาหมอที่ไม่ทราบที่มา เพราะอาจทำลายไตโดยตรง คำแนะนำ ยาทุกชนิด รวมถึงอาหารเสริม ต้องปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนใช้ หก นอนหลับให้เพียงพอ ระยะเวลา เจ็ด เก้า ชั่วโมงต่อคืน การนอนไม่พอทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น และการไหลเวียนเลือดไปที่ไตลดลง เทคนิค ก่อนนอน หนึ่ง ชั่วโมงให้งดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แช่เท้าในน้ำอุ่น สิบห้า นาที เพื่อช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดี เจ็ด ตรวจสุขภาพประจำปี การตรวจ ควรตรวจปัสสาวะเพื่อหาโปรตีนรั่ว และตรวจการทำงานของไต ครีแอตินีน บัน อี จี เอฟ อาร์ เป็นประจำทุกปี สิ่งสำคัญ โรคไตในระยะแรกมักไม่มีอาการ การตรวจพบแต่เนิ่นๆ สามารถชะลอหรือยับยั้งความเสื่อมได้ การปฏิบัติตามระบบนี้อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยลดความเสี่ยงของโรคไตเรื้อรังได้อย่างมาก และปกป้องโรงงานกรองของเสียของร่างกายให้ทำงานได้ตลอดชีวิต เริ่มต้นปกป้องไตของคุณตั้งแต่วันนี้เลยครับ ง่ายๆเพียงแค่เริ่มจากน้ำแครนเบอร์รี่ไม่เติมน้ำตาลหนึ่งแก้ว แตงโมหนึ่งชิ้น หรือน้ำมะนาวอุ่นๆ สักแก้ว นำอาหารจากธรรมชาติเหล่านี้ มาผสมผสานเข้ากับวิถีชีวิตเพื่อสุขภาพที่คุณเพิ่งเรียนรู้ไป ค่อยๆ สร้างเกราะทองคำที่แข็งแกร่งให้กับไตของคุณทีละขั้น เอาละครับ วิดีโอวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ หากคุณคิดว่าเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ กรุณากดไลค์ให้ผมหนึ่งครั้ง และแชร์ต่อไปให้ผู้ใหญ่หรือเพื่อนๆ ที่กำลังเผชิญกับปัญหาสุขภาพไต หากคุณต้องการรับคำแนะนำด้านสุขภาพที่ผ่านการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ และนำไปใช้ได้จริงเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆ อีกมากมาย และขอเชิญชวนทุกท่านร่วมแบ่งปันประสบการณ์ และความเปลี่ยนแปลงของคุณในช่องความคิดเห็น ทุกการแบ่งปันของคุณอาจเป็นแสงสว่างแห่งความหวังให้กับเพื่อนคนอื่นๆได้ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ